สิบเก้ารัชนีกรมริโกยี่สิบจันเพ็ญสุธียี่สิบเอ็ดยินุชัยเจพันธ์ยี่สิบสองสมแปลงศิษนายี่สิบสามเกศวรรณกชายี่สิบสี่ทองใบอมพรยี่สิบห้าพิจิมัยวงตีบยี่สิบหกนุกันสุวอยี่สิบเจ็ดสำริดพัชนนท์ยี่สิบแปดสมจวินกิเมรัมยี่สิบเก้าละไมคำลอยสามสิบนิโคโพชัยสามสิบเอ็ดวิโรจน์กลไก
สามสิบเอ็ดคน หมู่สมัยเรียน จบป สี่นี่นี่บอโจ
จบป สี่
แม่นี่ผู้นี้แล้ว
ตอนนี้พิสูจน์ได้กับประเทศได้
ฮะ
หนูกระทองได้จ้า
ท่องได้
ห้องซื้อหนูผู้เดียวนี่จ้า
ท่องชื่อหนูผู้เดียวพอนะ
แสดงว่ามันของปลอมไป ไปหาสอบคนลุก
สรุปแล้วอันนี้เจมิงตัวแท้เป็นบ่
แมนค่ะ
เสียงปรบมือให้กับเจมิงหน่อยครับช่างซ่อมพัดลมที่กำลังเป็นกระแสอยู่ในขณะนี้คิวงานเง่าเลยนี่บอโจเออมือนกสิไปหาทั้งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พนักเพิ่นว่า
เออ
เออเจมิงเป็นคนใสครับ
คนอุบลราชธานีค่ะ
คนอุบลราชธานีจังหวัดไหนครับ
จังหวัดอุบลราชธานี
เจ้าก็ถามเล่าหักเนาะ
โอ้เป็นคนอำเภอน้ำยืนแม่นบ่
แมนค่ะ
โอ้ มื้อนี้มากับไผมื้อนี้
มันก็ผู้จัดการค่ะ
มากับผู้จัดการเอารถไผมา
รถผู้จัดการค่ะ
เนี่ย อันรถเจ้าของมีรถเก๋งผุนไปหยังคือบ่ขี่มา
เข้าศูนย์ค่ะ
เข้าศูนย์
ให้ ให้ถามเจ้าหน่อยนะคือว่าพายุ
ศูนย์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 โตโยต้าบ่ครับ
ศูนย์ซัมซุงค่ะ
ให้ถามเจ้าหน่อยนะคือว่าอันมันไปอยู่อันภาคใต้สองเดือนสามเดือนบ่ช่วงหนึ่ง
เมียนค่ะ
ไปอยู่ภาคใต้คือว่ามีเรื่องเล่าอย่างก่อน
ว่าแต่ที่นี่ก็ไปหาเห็นหมู่บ้านหาซื้อของเก่าค่ะ
เออไปให้ของเก่า
โอ้ซื้อของเก่า
ค่ะ
บัดนี้เขาจะว่าได้ก่อน
มันชาวบ้านเขาบอกว่ามีเงินก็จะบอกเด้อมึงบอลมีผัวมีเมียก็จะบอกลูกมันจะตันเด้อเขาว่าอย่างนั้นค่ะ มันจะมียานแห้งจะมีก็ไปตลาดนัดไปซื้อมะเขือเน่าก็ซื้อ อันมันกล้วยมาไว้ค่ะ มันทำมากใจมิ่งก็เตรียมตัวอาบน้ำแล้วซื้อน้ำมันหมูมาเทใส่ก็มันมะเขือเน่าเนี่ยขึ้นมาจึงกระจัดการเลยค่ะ จัด
ญาติผู้ตัน
เมนค่ะมีคนบอกว่าอย่าลูกตันจะมิ่งก็บอกกล้าค่ะย่านตายค่ะ
ก็เลยเอาเจ้าได้ก่อนบักเขียกับบัก
ซื้อมะเขือเขียนเน่ามากก็สื่นกล้วยมาก
กับกล้วย
โอ้
ค่ะ
บัดนี้เป็นไอ้ต้อบัดนี้
ย
ตอนแรกนี่ก็มันมะเขือใส่คอนค่ะใส่น้ำมันมาใส่เจ็บเจ็บพวกเขาเลยค่ะ
เออมันต้องไปกล้วยอะไรก่อน
วันจะมีเขากล้วยข้าวเดียวพวกข้าวมันขาดเคิงเลยค่ะ
กล้วยกล้วยขาดเครื่อง
เมนค่ะ
โอ้นี่เจเจมิ่งตัวแท้ ต้องมีความสามารถหลาย
นี่
เออต้องร้องเพลงเพราะด้วย
ค่ะ
นี่
กับหนึ่งงานเพลงนี้
ปรบมือให้เจมิ่งช่างซ่อมพัดลมด้วยครับ คนดังแห่งโลกโซเชียล
โอ้บ้านนาฝนฟ้าไม่อำนวย โชคไม่ช่วยบ้านนาถึงคราระทม แงนมองบังฟ้าเมฆฝนลาไล่ตามคลื่นลมหมู่เฮาถึงคราวสร้างสมเข้าเมืองหนีความแห้งแล้ง จากบ้านนาน้ำตาคอยปลอบใจ เร่ร่อนไปในฐานะของคนขายแรง แลกเงินส่งไปซ่อมแรงใจสู้ความแห้งแล้ง
โอ้ตั้งใจเอาครับว่ะ
อยู่เมืองจนน้ำใจแห้งอ่อนแรงก็ทนเรื่อยมา โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ละนอ
โอ้ ตั้งใจว่าเป็นสีขาหัวเนาะ อึดอัดบ่ดิ
โอ้ฟ้าไม่เมตตาต้องจำจากจร บ้านเกิดเมืองนอนที่เคยสู่พี่ป้านาอา ใช่จะอยากจากไอ้ทุยรวงบ้านนาแต่ต้องจากมา จากบ้านนาด้วยรักฝังใจ โอ้บ้านนาปีหน้าจะโชคดี ฟ้าปราณีต้องมีวันพบกันใหม่ ปีนี้ขอลาห่างบ้านมาทำงานเรื่อยไปเห็นทิวก่อไผ่เอ็นไว้โอใจคิดถึงบ้านนา
ขย้อนกล้วยมันขาดเครื่องแล้วเนาะ โอ้ยจะได้ทายยืนห้องเพลงเนี่ย
เล่าตั้งใจว่าสั่นนี่ จะมันงาม
เล่าลงเพลงจ่อยมาด้วย
โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้ละนอ โอ้ฟ้าไม่เมตตาต้องจำจากจร
เกือบหลับแต่กลับมาได้
บ้านเกิดเมืองนอนที่เคยสู่พี่ป้านาอา ใช่จะอยากจากไอ้ทุยรวงบ้านนาแต่ต้องจากมา จากบ้านนาด้วยรักฝังใจ โอ้บ้านนาปีหน้าจะโชคดี ฟ้าปราณีต้องมีวันพบกันใหม่ ปีนี้ขอลาห่างบ้านมาทำงานเรื่อยไปเห็นทิวก่อไผ่เอ็นไว้โอใจคิดถึงบ้านนา
เบ้ โอ้ยได้กันดีหลีนะแม่เออเนาะ บายเสียงเสียงปรบมือให้กับเจมิง
เดี๋ยว เดี๋ยวมาได้กันด้วย
เดี๋ยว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  คือคือจังหวะอยากมีความฝันว่าทีว่ามื้อนี้มาวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงมื้อนี้เพิ่นมีศิลปินดังดิน้องอุ๋งอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะอันอันน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนี่นี่อันนี้เป็นหยังอันนี้น้องหยัง
แม่นค่ะ
ฮะ
น้องอึ้งอ่างค่ะ
ฮะ น้องอึงอ่าง
เดี๋ยว
โอ้ยน้อง
อยากถามน้ำเนี่ย
อันว่าจังไหนครับพ่อหลอด
เจมิงเคยมีแฟนบ่ครับ
มีอยู่ค่ะ
เออจำได้บ่ว่าหน้าตาคือไผ
ฮะน่ะหน้าตาคือไผสี่เบิ้งสี่เบิ้ง
หน้าตาคือไผ
สี่เบิ้ง
เจ้าจ้ะ
ฮะ
เจ้าดิจ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คือยังเห็นโพสต์ลงเฟซบุ๊กมาหานมโจว่าใส่ใส่ไปสี่เบิ้งดีๆไปซื้อสี่เบิ้งดีๆ
เอาดีๆเอาดีๆหน้าตาคือไผ
อยากมีความฝันอยากร้องเพลงคู่กันกับไผก่อน
แม่นแม่หลายอีหลีบ่พ่อ
คุณบอก
แม่นค่ะ
มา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  มา
เสียงผู้ใดมาหันเสียงผู้ใด
มานี่มานี่
แม่นแม่หลายอีหลีบ่พ่อโจ
นั่นน่ะ อุ้งอิงตัวนี้
ปาดซอตัวเนี่ย
โอ้ยอย่าว่าซ้อมิ่งเถอะเว้ย ลูกออกมาสิบ่คือจะฉีดปาดนี่ดิ เอาเอาว่าจะได้ก่อนว่าได้ก่อน
อยากลองเพลงคู่กันบอกแม่นบ่
ร้องเพลงคู่กันค่ะ
นานาคือคือไผก่อนนี่
มาคือผัวเก่าเจมิ่งนี่ค่ะ
วาสนาข่อยน้อยใส่พ่อพ่อซ่อนรถก้อนเลยเรียบร้อยเลย
แม่นอยู่ดอกคือกันอยู่
อ๋อ
เอา
ที่รัก
ลองเพลง
สรุปว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวมาจะได้ก็ว่ากัน
ที่รัก เดี๋ยววันนี้เราจะมาร้องเพลงคู่กันเนาะ
โอ้ยเอ้ยมาเบิ่งพ่อเจ้าได้อ
ค่ะ
ป้า
ล่ะ
เชลวันนั้นน่ะ เจ้าแห่งเขาวโพดมากบอกคือหักเคิมอยู่สั่น
เจมิ่งถอนออกค่ะ
ถอนออกบ่
ค่ะ
อ้าเป็นแต่จูบปากสวนลิ้น เฮ้ยขั้นเชลวะเอาสิที่รักที่รักจะร้องเพลงไหนครับ
คนไกลเบอร์เก่าค่ะ
คนไกลเบอร์เก่า ดนตรีมาครับแดนเซอร์มา
มีผู้หอบพัดลมมาอย่างบาด
คุณสิได้สองพัดลมพร้อมนี่บัดนี้
ซ้อมได้เบิร์ดอยู่ค่ะ
ปานพัดลมมาเบิดวงเลย
มี ลิขสิทธิ์ก็จะตัดเสียงนะครับพี่น้องเด้อ
ผมมือให้แดนเซอร์ผมนะครับ โชว์นี้ทำขึ้นเพื่อวันนี้โดยตรงครับ เดี๋ยวอาจารย์เอาไหมนะครับ
เอามันเป็นยังไงก่อน
ข่อยเห็นหน้าเล่าคือจะข่อยสิเล่าจะไปเขาฝันข่อยนี่ละ ข่อยลืมเลยไหม
ไปจ้องตาตากันกับยังสั้นแหล้วนะฮะศิลปินครูเขาก็ต้องมองตากันตัว
ครูกับครูกับครูคนอื่นมาไหนวะเจ้าเอ๋ต้องคือครูข่อยซะด้วยเลย
ให้ให้ผมสอนหัวหน้าวงในเวลาร้องเพลงมันก็ต้องมี inner
โอ้ยเนาะ เอาโหลดอัพแก่เสียไส้แล้วบาทเนี่ย
ดนตรีมา
โอ้ย หวาน